<coughs> โอเคนะผมเนี่ยนี่ก็เป็นเทคที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับการที่เรากลับมาที่เดิมเนาะพัฒนาไปไกลแล้วเอ่อแล้วก็ยังกลับมาที่เดิมหรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ากลับมาจุดเดิมแล้วก็วนๆซ้ำอย่างนี้ใช่ปะกลับขึ้นไปแล้วก็กลับลงมานี่ก็เป็นปัญหาที่ผมเกิดนะผมไม่รู้ว่าคนที่กำลังดูอยู่เกิดไหมเพราะว่าเขาถ้าจะกดเข้ามาก็กดเข้ามาเพราะว่าหัวข้อคลิปเนาะก็คือกลับมาที่เดิมเพราะนั้นเนี่ยมันก็เกี่ยวอยู่แล้วอีกอย่างเนี่ยวิธีที่ผมใช้เนี่ยบางทีพวกเราทุกคนอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้เออนี่คือเกริ่นนำเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมปัจจัยหลักๆที่มันทำให้เรากลับมาที่เดิมนะครับนั่นคือ ความลังเลครับ เรารู้ไหมว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เรารู้ครับ เรารู้ว่าถ้าเราไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้นเรารู้ครับ นั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรากำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ย เราจะทำอันนู่นอันนี้อันนั้นอันนี้ ยังไงดีเพราะว่ามันก็ โดนปัจจัยหลายๆอย่างคุมใช่ไหมครับเช่นการจะพัฒนาตัวเองเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็มีความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาว่าเฮ้ย ฉันอยากจะอ๋อขอพักสักหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราไม่ชัดเจนอะ เราก็จะสองงามสองแง่ใช่ป่ะก็คือแบบเอ้ยจะพักดีไหมจะทำดีไหมแล้วกลายเป็นว่ามันเสีย เอ่อเขาเรียกไงเสียเวลาชีวิตครับคือเรารู้ผลลัพธ์อยู่แล้วว่าถ้าพักจะเป็นยังไงถ้าทำจะเป็นยังไงถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำคือเด็ดเดี่ยวเลยครับตัดสินใจหาอะไรมากระตุ้น ยกตัวอย่างเป็นผมแล้วกันนะครับผมก็จะแบบปลุกใจตัวเองนะครับแล้วก็ตัดความคิดเห็นออกให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ทำเลยครับ นี่นั้น คือเอาง่ายอ่ะ พยายาม อย่าลังเลครับถ้าจะพักก็พักเลยถ้าจะทำก็ทำเลยนะครับผม ยิ่งสองง่ามสองแง่เนี่ย สมองเรามันก็จะยิ่งยื้อไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็ยิ่งเสียพลังงานก็ยิ่งเสียการควบคุมตัวเองมากขึ้นไปอีกซึ่งผมจำไม่ได้ว่าผมไปดูข้อมูลนี้มาจากใครแล้วที่มาเนี่ยมันมาจากสมองส่วนไหนโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย จำไว้ง่ายแค่นี้นะครับผมว่า ยิ่งยื้อ สมองเราก็ยิ่งควบคุมตัวเองได้ยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อให้รีบตัดสินใจให้รีบชัดเจน ส่วน ถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยมันต้องใช้การตัดสินใจจริงๆมันต้องแบบลังเลจริงๆแล้วก็ไปหาความรู้มันก็มีแค่นั้นครับแต่ในที่นี้ผมพูดในสิ่งที่แบบว่าเรารู้ผลลัพธ์อยู่แล้ว